นี่ครับ มาจาก ทางไหนเพชรบุรีเอ้ยถนน ห้วยไทรเหนือ นี่มาที่ร้านนี้ เจอทีมงานแล้วครับสวัสดีครับ นั่นแม่ค้าขาย นี่เมนูอยู่นี่นะครับ เมนูขนมปังไส้ต่างๆไส้กรอกในตำนานด้วยนะครับ นี่ทีมงานก็มาสั่งซื้อกันอยู่
บาท
ดูสิ
แล้วก็ขนมปังชิ้นละ12
มีเครื่องปรุงนะ
เอา ไส้กรอกสาม
และก็มีคุณชันมีอะไรบ้าง แล้วก็มีไส้กรอกตรงนี้
มีชีสค่ะ smoky bite หนังกรอบค่ะ
ชีส smoky bite
แล้วก็เอาขนมปัง
แล้วก็มีหนุ่มน้อยคนนั้นด้วย <laughs> โอเค แวะมากินไส้กรอก แล้วก็ขนมปังกันนะครับตรงนี้ นี่ ไส้กรอกชิ้นละ7 บาท
ปังใบเตยหนึ่งแล้วก็
ผักซอส
มีสังขยา
แล้วก็ตะเกียงสวยๆตรงนี้
แล้วก็